มาดูข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อ 120 Besides American cinema, over the last 40 years or so, we have seen very strong film industry emerge from many other countries. Beside นอกจากโรงภาพยนตร์ของอเมริกัน มากกว่าอดีตใน 40 ปีที่ผ่านมากกว่า 40 ปีที่ผ่านมาหรือประมาณนั้น We have seen very strong film industry พวกเราได้เห็นอุตสาหกรรมภาพยนตร์ที่แข็งแรง emerge from many other countries ปรากฏหรือปรากฏตัวขึ้นมาจากหลายประเทศคือ นอกจากอเมริกาแล้วประมาณ 40 ปีที่ผ่านมา เราได้เห็นอุตสาหกรรมภาพยนตร์เกิดขึ้นมาจากประเทศอื่นอีกหลายประเทศด้วย นอกจากอเมริกา ตรงจุดนี้ ข้อที่หลอกก็คือ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องรู้ไว้นะคะ We have seen มันมีรูปนี้ค่ะ รูปมันก็คือ see รูปนี้ต้องเป็นรูปที่น้องต้องรู้ไว้นะคะสำหรับการทำข้อนี้ก็คือ รูปมันต้องเป็น see something see object บวก verb ing บวก verb 1 หรือบวก verb ing ค่ะ เพราะงั้น we have see object see อะไร see very strong film industry อันนี้เป็น object ค่ะ ดังนั้น emerged อันนี้เป็น verb 3 ก็ไม่ได้ค่ะ ต้องกลายเป็น emerge หรือ emerging ค่ะ ก็ต้องกลายเป็น verb 1 หรือ verb ing ค่ะ ข้อนี้ที่เขาออก Error ก็คือเขาต้องการจะวัดว่าน้องรู้จักรูปนี้หรือเปล่า รูปว่า see บวกกรรมต้องตามด้วย verb 1 หรือ verb ing ค่ะ ส่วน besides เติม s อันนี้ถูกแล้ว เพราะถ้า beside ไม่มี s แปลว่าข้างๆ beside เติม s แปลว่านอกจาก อันนี้ระวังนะคะ b อันนี้เขียนให้นิดนึง Beside อันนี้ข้างๆ I sit beside you ฉันนั่งข้างคุณ แต่ถ้า besides อันนี้แปลว่านอกจากค่ะ Also หรือประมาณนั้น อันนี้ใช้ได้ Have seen พวกเราได้เห็น คือ have อันนี้เป็น present perfect ก็คือได้เห็นมาตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบันก็ยังเห็นอยู่ ตั้งแต่ 40 ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันเป็น present perfect ใช้ Have has have บวก verb 3 ใช้ได้ค่ะ ตรงนี้ไม่ผิด เพราะฉะนั้นตรงนี้ข้อเดียวที่ผิดคือข้อ 4 ค่ะ ต้องเป็น C object บวก verb 1 หรือ verb ing เป็น emerge หรือ emerging อย่างที่พี่ว่าถ้าน้องไม่รู้จากรูปนี้ น้องก็ยังตัด choice ว่าข้อ 1 มันถูก ข้อ 2 มันถูก และข้อ 3 โอเคใช้ tense ถูก ดังนั้นก็เหลือข้อเดียวที่ผิดก็คือข้อ 4 ค่ะ เราก็จบ cu-TEP test A ไปแล้วนะคะ กับข้อสอบทั้ง part reading และ writing ที่แบบเนื้อหาค่อนข้างหนักนะคะ ก็การทำ CU-TEP ไม่ได้ยากอะไร ขอแค่น้องแบบแบ่งเวลาดีๆ อย่าตกใจมาก ความรู้ไม่ได้เกิน ศัพท์อันไหนไปไม่ได้ข้ามได้นะคะ เพราะว่าเขามีตัวช่วยให้เราเสมอ ยกเว้นเป็นคำที่ระดับที่คนมาสอบควรจะรู้อยู่แล้วนะคะ ก็วันชุดนี้ก็จบแล้วนะคะ